สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลสเปนิชซูเปอร์คัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคืนนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศเวลาตีสองบาร์เซโลนาก็จะพบกับโอซาซูน่านะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลโคปาอิตาเลียกันบ้างนะครับในคืนนี้ก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายเวลาตีสามยูเวนตุสจะพบกับโฟซิโนเน่ โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็ลงสนามกันอยู่สองคู่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาซีวัสปอร์จะพบกาลาตาสลายและเวลาเที่ยงคืนแทบซันสปอร์จะพบซัมซุนสปอร์ และโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติในคืนนี้ก็ลงสนามกันอยู่สองคู่นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาแอฟริกาใต้จะพบเลโซโท และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาโมร็อกโกจะพบกับเซียร่าลีโอนนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผลออกมาเป็นยังไงเราค่อยกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ